สถานีรถไฟธนบุรีมีอะไรบ้างตามมาดูกัน แน่นอนก็ต้องมีจุดจำหน่ายตั๋ว มีที่นั่งรอรถไฟ มีตารางรถไฟขาเข้าขาออก และใครกลัวว่าจะไม่มีของกินบอกเลยเพียบ 1. อเมซอน เปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้า ด้านหน้าสถานีของกินอีกเพียบ มีร้านเจ๊ปูข้าวกล่องเริ่มตั้งแต่
Wow.
25 บาท ถัดไปก็จะมีร้านข้าวราดแกง ก๋วยเตี๋ยวโจ๊กก๋วยจั๊บเกาเหลา ร้านส้มตำไก่ย่าง ร้านปลาหมึกย่างน้ำจิ้มรสแซ่บอร่อยมากเราเคยกิน หน้าสถานีมีวินมอเตอร์ไซค์รถสองแถวคันนี้เราเห็นมาจากสวนผัก ส่วนรถกระป๋องก็จะมีมาจากตลาดพลูมาจากคลองสาน มีห้องน้ำหยอดเหรียญทั้งหมด 3 บาท เป็นเหรียญ 5 เหรียญ 10 เขาบอกไม่มีทอนนะ เราว่าสถานีธนบุรีเป็นสถานีที่เดินทางง่าย อยู่ใกล้ทั้ง MRT อิสรภาพและบางขุนนนท์แล้วมานั่งรถไฟเที่ยวกันนะ